กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับน้องสุภาใน EP ที่ 3 ประจำเช้าวันอังคารที่ 5 เดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้น้องมี พระเครื่องพระบ้านพระเก่าเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1ชุดมี10รายการ แบ่งปันพี่ๆรายการละ300บาทนะคะ1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์น้องสุภาได้ที่เบอร์ 0847211933 นะคะ 0847211933 สามารถโทรหรือว่าทักไลน์น้องเข้ามาได้เลยนะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ 0847211933 ค่ะ สำหรับช่วงเช้าน้องจะมา แบ่งปันพี่ๆช่วงประมาณ 9 โมงเป็นต้นไปนะคะ เช้า 9 โมงเป็นต้นไปนะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุด เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อสุด งานผูกพัดสีมานะคะ งานผูกพัดสีมา สำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดจะเป็นปี 06 นะคะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่พิมพานะคะ หลวงปู่พิมพา วัดหนองตางูนะคะ วัดหนองตางู จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ปี 39 นะคะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่พิมพา ส่วนรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่น ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อทองลมดำนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเปิ่น ปี 19 นะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเปิ่น รายการที่ 4 รายการที่ 4 จะเป็นเหรียญจะเป็นโทษทีค่ะ หลวงปู่ทวด เนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะคะ ฝังตะกรุดเงินนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ รายการที่ 5 รายการที่ 5 จะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นแรกนะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่สวง รุ่น1ขอโทษทีค่ะ รุ่น1นะคะ ไม่ใช่รุ่นแรก เทวดาเดินดินนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าน้องสุภาพูดผิดยังไงกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสายวัดป่าอุดมนะคะ เหรียญหลวงพ่อสายวัดป่าอุดม ด้านหลังจะเป็นพระพุทธนะคะ ปี 16 นะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสาย และต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อประมุข วัดจงโกลพบุรีนะคะ เป็นเนื้อนวโลหะนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อประมุข ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่ 8 รายการที่ 8 จะเป็นพระผงหลวงปู่หมุนนะคะ ถิตสีโรนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุน ด้านหลังจะเป็นสมเด็จนะคะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพรนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับรายการที่ 10 รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 10 รายการสุดท้ายจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเชิญนะคะ วัดโคกทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ด้านหลังนะคะ ปี 40 นะคะสำหรับเหรียญเจ้าสัวเหรียญหลวงพ่อเชิญ ครบแล้วทั้ง 10 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติม ได้ที่เบอร์ 0847211933 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะเบอร์ 0847211933 สำหรับวันนี้ครบทั้ง 10 รายการแล้ว น้องสุภา ขอกราบสวัสดีค่ะ